สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel ของการดูดวงนะคะ หมอป๊อปทารอตค่ะ วันนี้นะคะ หมอป๊อปจะมา pick a card ในหัวข้อ ความรักฉบับคนโสดนะ คุณจะได้เจอใครหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะ วันนี้นะคะ หมอป๊อปจะมีไพ่เพื่อนๆได้เลือกอยู่ 3 ใบ 3 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 นะ สาวสมัยใหม่ กองที่ 2 ท่วงทำนองนะคะ และกองที่ 3 นะคะ สุขสมบูรณ์นะ เพื่อนๆลองหลับตานะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาเพื่อนๆ1กองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 เด็กที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หมอป๊อปต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าการดูดวงในครั้งนี้นะคะ การเล่น pick a card ในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงหรือดูให้ใครเป็นพิเศษนะคะ อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ฟังด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอฝาก channel เล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ หมอป๊อปอาจจะยังอ่านไพ่ได้ไม่ค่อยเก่งนะ มาดูสภาวะอารมณ์ของเพื่อนๆนะคะ Queen of Cups Queen of Pentacles หกดาบ เพื่อนๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ชอบใส่ใจเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ใส่ใจเกี่ยวกับหน้าตาการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ในช่วงนี้เพื่อนๆมีเสน่ห์ดึงดูดสายตานะคะ ดึงดูดสายตา ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะล้นเหลือนะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ฮอตนะเพื่อนๆฮอตฮอตมากๆนะคะ อาจจะมีเพศตรงข้ามหรือหลายๆคนเข้ามารุมล้อมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนเสน่ห์ล้นเหลือนะ เพื่อนๆดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะ move ตัวเองนะคะ ไปอนาคตแล้วอะ แต่อาจจะมีความกังวล หรือว่ายึดติดอยู่กับสภาวะเก่าๆ หรือว่าห่วงความรู้สึกเก่าๆ หรือกับคนรักเก่าๆอยู่นะคะ อาจจะมีใครสักคนนึงเข้ามาคุยกับเพื่อนๆในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะ เพื่อนๆก็ยัง มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดอยู่นะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตโสด มีความสุขกับการที่ครองตัวเป็นโสดอยู่ที่บ้านนะคะ หรืออยู่กับเพื่อนนะ ในขณะเดียวกันก็มีหนุ่มๆแหละเข้ามาแวะเวียนนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ได้ว่าง ไม่ได้โสดแบบ ไม่มีใครคุยเลยนะ ก็มีคนคุยอยู่นะคะ อาจจะมีคนคุยบ้างประปรายนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษากับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เข้ามาเป็นสีสันให้กับชีวิตเพื่อนๆนะคะ หรือถ้าไม่มีใครเลยเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาคุยนะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลผิวพรรณตัวเองนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวนิดนึง แต่งหน้านิดนึงนะคะ อะไรที่มีความสุขอะไรที่เป็นตัวของเพื่อนๆเองอะ แม่หมออยากให้เพื่อนๆเก็บเอาไว้นะ ไม่ต้องไปปรับปรุง ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงให้กับคนอื่นมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆไหม จากหน้าไพ่ ก็มีคนเข้ามาคุยหรอก เดี๋ยวเรามาดูย้ำกันอีกทีนะคะ แม่หมออาจจะยังอ่านไพ่ไม่เก่งมากนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามนะ 3ถ้วยนะคะ เร็วๆนี้เพื่อนๆก็จะมีคนเข้ามาคุยนะคะ เป็นคนที่ถูกใจถูกชะตานะคะ ตรงปกตรงสเปคเพื่อนๆเลยนะคะ ความรักร้อนแรงนะ โอ้ เป็นคนที่ตรงสเปคเพื่อนๆเลยอะ คือเขาเข้ามาในลักษณะที่ว่าจริงจังนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้นะ แต่อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางอยู่บ้างนะคะ หรือว่า ถ้าไม่เป็นในระยะทางก็เพื่อนๆจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคในการทดสอบความสัมพันธ์น่ะ บางทีเขาอาจจะดูขรึมๆก็ได้นะ เป็นคนขรึมๆนะคะ จริงจังกับชีวิตนะ แต่จะเป็นคนที่อายุ น่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเพื่อนๆนะคะ มี2เกณฑ์นะ เป็นคนที่อายุมากกว่า และเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับเพื่อนๆนะคะ อายุน้อยกว่าก็มานะ เขาจะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาสร้างความสดใส เข้ามา support ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกๆอย่างนะ เห็นไหม support เป็นคู่หูให้กับเพื่อนๆนะคะ ยามที่เพื่อนๆเกิดปัญหา เขาก็พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะคะ Justice จะเข้ามาในรูปแบบของคำว่าเพื่อนก่อนนะ คนคนนี้นะคะ แต่เขาจริงจังนะ จริงจังมากๆเลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะ หรือเวลาที่มันต่างกันมากจนเกินไปก็ได้นะคะ ในเร็วๆนี้นะ แม่หมอมองว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กลุ่มที่1 เด็กที่1เนี่ย จะมีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามา จะมีในลักษณะความสดใส ความร่าเริงนะคะ เขาจะ ในช่วงที่เจอใหม่ๆเขาอาจจะออกตัวแรงกับเพื่อนๆก็ได้นะ อาจจะทุ่มทุนสร้างกับเพื่อนๆนะ ทำให้เห็นถึงความจริงจัง จริงใจเขามาจริงๆ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ อาจจะมีแบบมุมโมเมนต์หวานๆ สายหวานงุ้งงิ้ง กุ้งกิ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1 เด็กที่1นะคะ แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะสลัดโสดแล้วนะคะ คุณจะพบเจอกับคนที่ ตรงใจตรงสเปคคุณทุกๆอย่างนะคะ ขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ ความสุขความสมหวังนะคะ รอนะ รอความรักดีๆนะคะ ใน1เดือนไม่เกิน3เดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาคุยด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2 เด็กที่2นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอต้องบอกก่อนนะว่าแม่หมอไม่ได้ ดูดวงให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังด้วยความสนุกสนาน ฟังด้วยความเพลิดเพลินนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ช่อง Channel เล็กๆของแม่หมอด้วยนะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากได้ pick a card แนวไหนนะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สภาวะจิตใจของเพื่อนๆในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ The Moon เพื่อนๆยังอยู่ในห้วงความรู้สึกความรักเก่าๆนะคะ จะมีความอึดอัดใจหรือกำลังรอคอยข่าวสารจากใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในสภาวะของ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ ความคิดถึงความรักครั้งเก่าๆนะ ยังลืมเขาไม่ได้ ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เพื่อนๆก็ทำตัวเองให้มีความสุขนะ ถึงแม้ว่าเราจะรออ่ะ เพื่อนๆก็รักตัวเองอยู่นะ คนรอบข้างเขาก็คอยมาคุยด้วย ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกข์อ่ะ คอยมาคุย คอยมาให้กำลังใจอ่ะ คอยมาเยียวยาสภาวะจิตใจของเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ยังมีกำลังใจดีๆนะ จากเพื่อน จากคนรอบข้างเพื่อนๆนะคะ เข้ามาฮีล เข้ามาเยียวยา เข้ามา support นะ ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นสภาวะของความอึดอัด ความอึมครึมเนี่ย เพื่อนๆก็เข้าใจนะคะ เข้าใจปัญหาของชีวิต เข้าใจถึง เขาเรียกว่ายังไงอะ แก่น เขาเรียกว่าแก่นชีวิตนะคะ ว่า ถึงเราจะโสด ถึงเราจะอกหัก ถึงเราจะทุกข์แค่ไหน เราก็สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้นะคะ เราก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า โอ้ จะไปได้ไหมเนี่ย ความคิ <laughs> ดวนเวียนนะคะ ยังคิดถึงแต่เขา ยังยึดติดอยู่กับห้วงอารมณ์นะ ถึงต่อให้มีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆก็ไม่ได้เปิดใจให้กับเขาอะ เพื่อนๆก็ยังยึดติดอยู่กับห้วงอารมณ์นั้นๆนะคะ กลุ่มพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2เด็กที่2นะคะ สภาวะอารมณ์เหมือนเพื่อนจะวนอยู่ในลูปแบบ move on เป็นวงกลมนะคะ ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า ขาข้างนึงเพื่อนๆอาจจะก้าวไปแล้ว แต่ขาข้างนึงของเพื่อนอาจจะยังยึดติดอยู่กับสภาวะความนึกถึงครั้งเก่าๆ มันยังวกวน มันยังวนเวียนอยู่ในหัวสมอง อยู่ในใจของเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อนก็ยังรอเขาอยู่นะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้รอ ปากอาจจะ หรืออาจจะแบบปากแบบบอกไม่ได้รอแต่ใจมันยังคิดถึงนะคะ ใจมันยังตัดจากเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้เพื่อนๆจะมีใครเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยไหมนะคะ มันก็จะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาคุยอะ แต่ เขาอาจจะไม่ได้โสดนะ เขาอาจจะมาคุยกับเพื่อนๆแบบเหมือนประมาณว่า เพื่อนคุยแค่เหงานะคะ ทำไมทำกับเพื่อนๆแบบนี้ <laughs> ให้ระวังพบเจอความรักสามเศร้านะคะเพื่อนๆ ระวังเข้าไปเป็นมือที่3ของใครนะ ความรักมันยังดูมีอุปสรรคนะคะ ในขณะเดียวกันน่ะเพื่อนๆก็ คนที่เข้ามาก็หน้าตาดีในระดับหนึ่งเลยแหละ ทำให้เพื่อนแบบ หลงรักเขาได้นะคะ หลงรักเขาได้ แต่เขาไม่ได้เข้ามาแบบจริงจังกับเพื่อนๆน่ะ เหมือนก็เข้ามาคุย เข้ามาหยอดๆ เข้ามาเตาะๆเพื่อนๆเล่นๆ และเพื่อนๆก็จะเล่นๆกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ดูจริงจังอะไรมาก เหมือนคุยแก้เหงาฆ่าเวลาเท่านั้นนะคะ คนที่จะเข้ามานะ อาจจะเป็นชายหนุ่มที่ อายุมากกว่าเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นคนต่างชาติต่างศาสนากับเพื่อนๆก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะ ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ แต่ดูเหมือนเขามีความพยายามที่จะเข้ามาจีบอะ เข้ามาจีบ เข้ามาคุย เข้ามาพูดคุยอะ แต่พอคุยไปได้สักพักหนึ่งเขาอาจจะเงียบหายหรือหายออกไปจากเพื่อนๆนะคะ เขาจะมาๆหายๆนะ ยังไม่ได้จริงจังกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่ กองที่2เด็กที่2เนี้ยคือเพื่อนๆก็ไม่ได้เปิดใจเพื่อนๆก็ไม่ได้เปิดใจด้วยสำหรับคนที่จะเข้ามานะคะก็เข้ามาเล่นๆเนาะไม่ได้จริงจังอะไรกับเพื่อนๆมากมายนะคะ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ว่ามาๆหายๆนะไม่ได้ทำให้หัวใจเพื่อนๆมันดูฟูอะไรมากเพื่อนๆก็เล่นกับเขาเขาก็เล่นๆกับเพื่อนมันเพื่อนๆก็เล่นๆกับเขาเหมือนกันเขาก็เล่นเล่นๆกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะไม่ได้จริงจังอะไรมากมายมาๆหายๆนะคะ ก็ไม่ได้อยากให้โฟกัสที่คนนี้นะคะเพื่อนๆจะได้พบเจอเขาในช่วงระยะเวลา1เดือนไม่เกิน3เดือนนี้นะคะเผื่อใจเอาไว้เจ็บด้วยนะ ให้ระวังพบเจอคนเจ้าชู้คนหลอกลวงคนไม่จริงจังนะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2เด็กที่2นะคะนี่คือพลังงานคร่าวๆที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะโอเคค่ะวันนี้แม่หมอขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เด็กที่3นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยนะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าการ pick a card ครั้งนี้นะคะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ไม่ได้จัดทำหรือเจาะจงเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ฟังเพื่อความสนุกสนานนะ รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเพื่อนๆกันก่อนนะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ สี่เหรียญ เก็บตัวเงียบๆนะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆเก็บตัวนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เยียวยาตัวเอง ดูแลสภาวะจิตใจของตัวเองนะคะ มีในเรื่องของความเหงา ความเบื่อหน่าย ความทุกข์ทนนะคะ อารมณ์แบบเหงาๆอ่ะ อยากมีใครสักคนนึงคุยเป็นเพื่อนนะคะ อยากออกไปเที่ยว พร้อมที่จะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจ อยากออกไปเที่ยว อยากออกไปเผชิญโลกกว้างนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนๆก็แอบมีความกังวลนะคะ เหมือนประมาณว่ากลัวว่าถ้ามีรักครั้งใหม่มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ฉันจะต้องกลับมาแบบเจ็บอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานของเพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนๆพร้อมที่จะเปิดใจจริงๆแหละ แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังมีความกลัวอยู่นะ ยังเลือกที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะทำให้เพื่อนๆแบบเจ็บอะ เจ็บจนแบบ เจ็บจนพอแล้ว เจ็บจนแบบ ไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วอะ คือจังหวะนี้ก็คือแบบหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเองจะดีกว่านะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่แบบเคยเป็นรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้นะคะ ณ เวลานี้คือเพื่อนๆมองความรักแบบฉันก็อยากมีคน ฉันก็อยากมีใครสักคนหนึ่งเข้ามานะ ฉันก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะ หรือว่ายังรอคนเก่าๆติดต่อกลับมาอยู่นะ อยากจะรู้ข่าวคราวเขานะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเงียบหายออกไปจากเพื่อนๆแล้วนะคะ หมอขอขยับไพ่ก่อนนะ มันเป็นสภาวะเหมือนทั้งเจ็บอะ เจ็บอยากเก็บตัว แต่ก็ความเจ็บเนี้ยมันถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ แต่เพื่อนๆก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแหละนะคะ ถึงต่อให้มันเป็นแบบประสบการณ์ที่มันแย่ๆ ประสบการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ได้หยุดอยู่กับแค่เขานะคะ มันอาจจะมีแบบ มีห้วงทำนองของความคิดถึง มีห้วงทำนองของความผูกพันน่ะ มันก็อาจจะมีแบบความรู้สึกดีๆนั้นๆน่ะหลงเหลืออยู่ แต่ว่า มันไปต่อไม่ได้ เพื่อนๆก็ยอมรับนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแบบอารมณ์แจ่มใสยิ้มแย้มดีนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะ อารมณ์แบบก็มีความสุขนะกับการใช้ชีวิตโสดของฉัน ฉันก็มีความสุข แต่มันเป็นแค่ความเหงาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่มันมีเข้ามาเนาะ ผู้หญิงเราๆนะคะ หรือผู้ชายอย่างเราๆนะคะ มันก็มีบ้างนะคะ อารมณ์ความเป็นโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้นะ จะมีใครเข้ามาหาเพื่อนๆไหม แม่หมออาจจะยังอ่านไพ่ได้ไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะคะ ก็ถือเป็นการฝึกนะ ฝึกอ่านให้กับเพื่อนๆนะคะ 3ถ้วย 3ถ้วย โอ้ จะได้เจอความรักครั้งใหม่ๆเหรอ อ๋อ 9ไม้คืออะไร 3ถ้วยคืออะไรนะ แม่หมอมองว่าเพื่อนๆก็จะมีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามาแหละ แต่มันเป็นรักที่แบบมันอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอะนะ ความรักมันมาพร้อมกับความเหงา มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง แล้วยังไงต่อเอ่ย ถึงต่อให้มีความรักเข้ามาก็จริงอะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขานะคะ ชายผู้นี้นะคะ เป็นคนหน้าตาดีคารมดีนะ อายุอานามอาจจะมากกว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่อารมณ์คมคายเขาอะค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าที่เขาจะเข้ามาฟลิกเข้ามา เขาเรียกว่ายังไงอะ บีบคั้นเพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องของการจำกัดนะคะ จำกัดการคุย จำกัดการพูดเจอ พบเจอนะ มันเป็นในเรื่องของความจำกัดนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ได้รู้สึกว้าวๆเท่าไหร่นะคะ อาจจะแค่แบบรู้สึกดีๆที่เขาเข้ามาคุยอะ แล้วเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเราด้วยนะเนี่ย หรือเพื่อนๆก็ยังไม่ได้เปิดใจให้กับเขาแบบ 100% น่ะ ก็เหมือนแบบก็แค่คุยอะคุยแก้เหงาไปเท่านั้นแหละค่ะอย่างเงี้ย ฉันก็ยังมีพื้นที่ของฉันอยู่ ฉันก็ยังหาเรื่อยๆ ฉันก็ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะ ฉันก็ ไปข้างหน้าของฉันเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เหรียญ คุณก็ไปข้างหน้า คุณก็ไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวอะ จะมีเข้ามาอยู่ 2-3 คนนะคะ ใน 1 เดือนไม่เกิน 3 เดือนนี้นะคะ แต่ว่า อีกคนนึงก็ดูรุกแบบจริงจังนะ รุกแบบจริงจัง ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนๆ แต่อีกคนนึงก็เรื่อยๆ เอื่อยๆ ยังไงก็ได้ คบแล้วก็ไม่รู้ว่า ปลายทางจะพบเจอกับแสงสว่างของเขาหรือเปล่านะคะ อีกคนนึงก็จริงจังจริงจัง แต่อาจจะไม่ตรงสเปค ไม่ตรงปกเพื่อนๆ นะคะ เนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เด็กที่3นะคะ ถามว่าเร็วๆนี้จะมีคนมาคุยไหม มีนะคะ มี แม่หมอบอกว่ามีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงใจ ไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้ตรงสเปคเพื่อนๆมากเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะมาทำให้เพื่อนๆรู้สึกแค่แบบ รู้สึกอารมณ์ดี รู้สึกสนุกสนานแบบ ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันแก้เหงา มันคลายความเหงาไปเท่านั้นแหละนะคะ โอเคค่ะ นี่คือพลังงานที่แม่หมอสัมผัสได้คร่าวๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3เด็กที่3นะคะ ขอบคุณนะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ